สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของส้มเลยค่ะ เป็นเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ เผลอแป๊บเดียวส้มที่เราซื้อมานะคะ เหี่ยวแล้วก็ทานไม่ทันแล้วล่ะค่ะ เจ๊กุ้งจะเอาส้มที่เริ่มเหี่ยวแล้วนี่แหละค่ะ มาปอกเปลือกเข้าตู้เย็นกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ล้างเปลือกของเขาให้สะอาดก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นพักให้แห้งค่ะ หลังจากแห้งสนิทแล้วเราลงมือปอกกันเลยค่ะ เริ่มง่ายๆนะคะ ให้ตัดส่วนหัวกับส่วนท้ายของเขาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ ตัดส่วนหัวและส่วนท้ายแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นใช้มีดนี่แหละค่ะ ทำการกรีดเปลือกรอบๆของเขาค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการปอกเปลือกนั่นเองค่ะ และทำการปอกเปลือกได้เลยค่ะ ในส่วนเส้นใยสีขาวนะคะ ใครจะนำออกหรือไม่ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ทำการผ่าครึ่งลูกอีกครั้งหนึ่งค่ะ และทำการเขี่ยเม็ดออกได้เลยนะคะ หลังจากที่เรานำเม็ดออกนะคะ ให้ผ่าครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้พอดีคำนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หั่นครึ่งได้เลยค่ะ ในส่วนแกนกลางของส้มนะคะ เจ๊กุ้งไม่ได้นำออกค่ะ แกนกลางสีขาวเขาเจ๊กุ้งไม่ได้นำออกนะคะ ใครจะนำออกก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ วิธีปอกแบบนี้จะง่ายและสะดวกมากๆสำหรับส้มที่ค่อนข้างงอมจัดนะคะ หลังจากหั่นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็นำใส่กล่องพลาสติกสูญญากาศได้เลยค่ะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ส้มที่เก็บแบบนี้ไม่ควรเก็บเกิน สองถึงสาม วันนะคะ หรือควรทานให้หมดภายใน สาม วันนั่นเองค่ะ ถ้าใครซื้อส้มมาเพื่อต้องการปอกโดยเฉพาะนะคะ เจ๊กุ้งไม่แนะนำให้ซื้อส้มที่งอมจัดจนเกินไปค่ะ หลังจากปอกเสร็จไม่ควรแช่ตู้เย็นเกิน สาม วันนะคะ ลองดูเลยค่ะ ใครมีส้มครั้งต่อไปลองปอกวิธีนี้ดูนะคะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ ที่สำคัญนะคะ หวานชื่นใจจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ